เดินหน้าเลยเดินหน้าเลย
เดี๋ยวช่างประทีปไป ช่างประทีปนำทีมนะครับขน chiller ขึ้นแท่นนะครับผม ช่างประทีปหล่อที่สุดเลยครับไอ้เก๊กรอหน่อยเร็วเก๊กรอหน่อย
เอาไปไปเบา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  ซ้ายหน่อยนึงซ้ายหน่อยนึงโอเคพอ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 ตรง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 ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายซ้ายผมเป็นขวา
เออช่างประทีปนำทีมช่างประทีปนำทีมวันนี้
เอาเลยซ้ำเต้าอีกแล้ว
เอาไอ้พักพักเมื่อยก่อนแล้วหันมารอรอหน่อยเร็ว ยังยุดเลยเคลียร์ไปอีหน่อยเร็ว โอเคยังยังไม่ถึง
ไปเอาผิดเลย
เอาหรือยังเอาหรือยัง ได้นาทีนึงแล้ว
เขาขับเลยเว้ยมัน
<laughs> สงสัยสงสัยแกเมาหรือเปล่าเมาค้างหรือเปล่า
ถอยตรง เอาเบียดทับไหนเด็ก กลับไปหน่อยโอเคพอพอพอ เอาเงียบลงกลางเลย
ไอ้ยกข้างหน้าเยอะๆหน่อย ยกยกข้างหน้าเยอะๆเลย
เดี๋ยวที่เราละ
คือเขาไอ้แล้วก็ยกไอ้ข้างหน้าหลายๆแล้วก็ลากเขาเลยครับ สุดแล้วก็มามาข้างหน้าหลายๆข้างหน้าหลายๆแล้วก็ดันเข้ามาระวังมือ ห้ามอย่าไปจับช่วงปูนนะ อ้าว
หนึ่งสองสาม
เอาไหมเอาไหมเร็วเอาไหมเร็ว มาข้างหน้าเยอะๆหน่อย
เดี๋ยวมายัง แป๊บแป๊บนึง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 